สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะอยู่ที่ Airbnb แล้วก็เดี๋ยวย้ายเข้าหอกัน เย่แต่หอพักที่ผมอยู่นะครับเขามีอาคารทั้งหมด สี่ อาคารด้วยกันคือ A B C D แล้วทีนี้วันนี้เป็นวัน Move in Day หรือว่าวันย้ายเข้าหอวันแรกของที่อเมริกาเลยก็ว่าได้ในทุกๆหอเขาจะย้ายเข้าวันเดียวกันนะครับประเด็นคือถ้าสมมติทุกอาคารย้ายเข้าในเวลาเดียวกัน ก็จะวุ่นวายมากนะครับและผมอยู่อาคารสุดท้ายเลยก็เลยได้ย้ายเข้าหอบ่ายสองแต่ว่าเราต้องออกจากที่นี่ครับ Airbnb ตอน สิบโมงเช้าแต่แต่ซึ่งตอนนี้เก้าโมงแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแพ็คกระเป๋าแล้วก็เอากระเป๋าไปฝากที่ ยู พี เอส นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทขนส่งของที่นี่นะครับซึ่งก็มีบริการรับฝากกระเป๋าก็เดี๋ยวเอากระเป๋าไปฝากไว้ เดี๋ยวไปหาอะไรทำที่มหาลัยทานข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รอบ่ายสองไปเอากระเป๋าออกมา ก็เดี๋ยวพาไปดูหอในเวอร์ชันซูเปอร์แรกดูว่าย้ายเข้าจะเป็นยังไงนะครับ See you. Thank you. Have a good day. ตอนนี้ผมทำการฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ ไปที่ Student Center นัดกับเพื่อนเอาไว้นะครับฮัลโหลมีเพื่อนแล้วเปล่าครับเป็นเพื่อนจาก Fulbright ก็คือคนที่เจอกันที่เคนต์นั่นแหละครับ ตอนที่ประถมนิเทศอยู่ที่ Kent State นะครับ โชคดีที่เขามาเรียนที่นี่เหมือนกัน แล้วก็เรียนสาขาใกล้เคียงกัน คือเขาเรียน Material Science and Engineering นะครับจากนั้นก็เลยโชคดีมากๆสำหรับผมนะ ก็เลยรู้จักกันแล้วก็สนิทกันตั้งแต่สมัยที่อยู่ที่เคนต์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับมันเป็นช่วง Welcome Week ก็คือกำลังจะเปิดเทอมใช่ปะนักเรียนนักศึกษาก็เลยกำลังกลับมาเขาก็จะมีกิจกรรมปฐมนิเทศอะไรอย่างเงี้ยครับในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวไปดูว่าเรามีอะไรที่น่าเข้าไหมนะครับเมื่อกี้ระหว่างเดินผ่านเจอแบบบรรยากาศนักเรียนกำลังย้ายของเข้าหอในเหมือนกันนะครับอันนั้นคือหอในแต่ว่าผมไม่ได้เข้าเพราะว่ามันแพงอะทุกคนงงมากเลยหอในที่นี่มันแพงกว่าหอนอกนะ ตอนนี้เพื่อนยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เลยมานั่งรอที่ Student Lounge ที่ Student Center ครับ ก็คือเป็นเหมือนกับที่นั่งทำงานนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ก็เลยอัดวิดีโอมาให้ได้รู้ได้หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากที่นั่งชิลนั่งทำงาน นั่งพูดคุยสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแบบพวกไมโครเวฟตู้เย็นอะไรเงี้ยให้ใช้ ซึ่งก็ใช้บัตรนักศึกษาของพวกเราครับในการเข้ามา ก็เป็นบัตรนักศึกษาของ graduate student ก็จะสามารถเข้ามาได้เลย โดยที่ไม่ต้องขอ permission อะไรนะครับ ทุกคน feel free to grab. Oh my gosh ของกิน ของกิน แล้วก็ของกิน สวัสดีครับ
ครับ Sorry I'm late.
มากินข้าวนะครับทุกคนที่ Panda Express. What? It is a fortune cookie, come on. It's not.
No, I will take it seriously. If it's positive, I will take it seriously.
<laughs>
If it's negative, I will not take it at all.
ให้คุกกี้ทำนายกัน Your clever mind will lead to your
Whoa.
You know what? Uh, every time that I uh, do something like the fortune teller, uh, something like this, it gonna say like it's all depends on me.
หลังจากที่ไปนั่งทำงานกันมานะครับ สุดท้ายคือไม่ได้ไปคาเฟ่นะ ก็แค่ไปซื้อกาแฟที่ใน campus นั่นแหละ แล้วก็มานั่งกินกัน นั่งทำงานก็คือการเป็นนักศึกษาชาวต่างชาติเนี่ยครับมันต้องมีเอกสารที่ต้องจัดการเยอะแยะมากมาย ทั้งการลงทะเบียน การละเว้นค่าเทอมในบางตัวในบางหน่วยกิตอะไรอย่างเงี้ยครับทำการศึกษาแล้วก็จัดการเอกสารเยอะมากยิ่งย้ายมาเมืองใหม่อย่างเงี้ยเราก็ต้อง report ให้กับ ไอ ไอ อี หรือว่าหน่วยงานต้นทุนเราทราบนะครับว่าเฮ้ยเราย้ายเมืองแล้วนะย้ายที่อยู่แล้วนะเพื่อเขาจะติดต่อจะได้ติดต่อได้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับกระบวนการเยอะพอสมควรซึ่งก็ยังไม่เสร็จด้วยนะแต่ว่าพอมันถึงเวลาที่จะต้องไป move in แล้วก็เลยขอแยกตัวออกมาก่อนนะครับตอนแรกเพื่อนจะไปช่วยย้ายด้วยแต่ผมก็ว่า ทำงานเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากจะได้แบบมาช่วยผมได้ทีหลังไปย้ายของเข้าของกันครับ ยี่สิบนาทีแล้วครับทุกคนนั่นคือรถคันที่จะมารับเราไป หอพัก คันนู้นน่ะ ที่ยังไม่ได้มาสักทีน่ะ มาเร็ว เร็วรออยู่ ไปไหนอีกนะ หน้าตาหอแล้วก็ facility อะไรอย่างเงี้ยดูดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก แต่ประเด็นคือตอนนี้ยังไม่ได้กุญแจเข้าห้องเลย อันนี้คือแบบต้องเดินไปเดินมาหน่อยครับ คือมันจะใหญ่มากมันเหมือนคอนโดหลาย ๆ อันต่อกันเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้กุญแจนะ ก็เดี๋ยวเอาพาสปอร์ตแล้วก็ผมทิ้งกระเป๋าไว้ที่นั่นหวังว่าจะไม่หาย ก็เดี๋ยวจะต้องไปหา ทางแบบเอาเขาเรียกอะไร เอากุญแจก่อนนะครับ อันนี้แวะให้ดูคร่าวๆ คือดูนี่ดิที่จอดรถคือแบบ มันคือที่จอดรถห้างเลยเว้ยทุกคน คือมันมีอาคารเยอะมาก ผมอยู่อาคารดีนะครับ คือเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากพอสมควรของหอนะ ผมว่าผมมาผิดที่ แล้ว <laughs> ก็ต้องไปไหนเนี่ย ปากหนักไปไหน ธีรพงศ์ตอนแรกอะไปเอากุญแจที่ parking garage อ่าที่ไอที่จอดรถอะถูกแล้ว แต่ประเด็นคือหาไม่เจอไง ก็เลยเดินขึ้นไปอีกที่หนึ่งแล้วเห็นคนต่อคิวเยอะมาก แล้วก็ถามว่า เฮ้ย นี่คือคิวเอากุญแจห้องหรือเปล่า แล้วเขาก็บอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาโทรศัพท์อยู่เขาคงฟังไม่ได้ศัพท์เท่าไหร่ ซึ่งความจริงอะคือผมควรจะถามอีกรอบไปกับคนแถวๆนั้นอีก แต่ผมไม่ถาม แล้วก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่คิวเอากุญแจ ผมอะต่อคิวไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว แล้วค่อยไปเจอหน้าห้องว่า all concerned can made it here ก็คือเป็นที่ที่คือเหมือนกับว่ามาร้องเรียนว่าห้องที่เราได้อะมีปัญหาอะไรยังไง แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ที่ที่เอากุญแจ ผมเลยต้องกลับมาเอากุญแจอีกรอบ ก็ว่าทำไมตรงนั้นมีแต่รวมคนบ่นก็คือใช่ มันคือที่ที่คนเอาไว้บ่นกัน คือแบบห้องมีราบ้าง มีของของคนก่อนหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย ได้ห้องผิดสเปคบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเออห้องเราจะเป็นยังไงวะ แต่ตอนนี้ขอหาที่เอากุญแจก่อนนะ เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าอย่าปากหนักนะถามถามไป คำถามต่อไปคืออาคารดีแม่งอยู่ไหนวะ ตอนแรกกะจะไม่ถ่ายด้วยนะ เพราะคิดว่าวันนี้ไม่น่ามีคอนเทนต์ก็แค่ย้ายเข้าหอแล้วแบบ <laughs> เป็นไงล่ะมึง หวังว่านะครับ หวังว่าห้องของผมจะอยู่ดีมีสุขไม่มีปัญหาที่ต้องไป complain อีกนะ แล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปเอาของจาก Parcel Room ด้วยก็คือห้องแบบห้องรับพัสดุ ผมสั่งของจาก Amazon มาลงไว้ที่นี่ล่วงหน้าไว้ประมาณก็คือพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปเอากัน ของผมคือห้อง ห้าห้าศูนย์ แล้วดูนี่ สุดประตู สุดแบบสุดทุกอาคารและสุดทั้งหมด มีโต๊ะทำงาน หน้าต่าง มีเตียงนะครับ มีนี่ มีนี่ แล้วก็ทางเดิน มืดหน่อยนะ มาที่ห้องน้ำส่วนตัว เย้ มีห้องน้ำของตัวเองนะครับ ก็ไม่แย่แต่ไม่ได้ดีเท่าที่คาดหวังเอาไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะก่อนที่จะเริ่มจัดของอะไรเอ่ย ขอรีบลงไปเอาแพ็กเกจก่อนนะ เพราะเยอะมากและไกลมาก คือที่ที่ผมอยู่เนี่ย สุดจะแสนไกล รีวิวคร่าวๆนะครับเร็วๆ ห้องผมคือห้อง B นะ เข้าประตูมาเจอเลย ส่วนนี้ก็เป็นห้อง A B C อยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือวิวของห้อง living room นะครับ B แล้วก็ C นะครับ อันนี้คือ pantry เอ่อทำครัวนะครับ ก็มีของ roommate คนที่มาก่อนหน้านะฮะ แล้วก็ เครื่องล้างจาน มีเตาอบ มีอุปกรณ์ทำครัวนู่นนี่นะครับ ไมโครเวฟ เตาอบเล็ก เตาติ้ง เอ่อ living room นะครับ ที่มีทีวีให้หนึ่งตัว อ่า ใช่ เป็นห้องซักล้างนะครับ ก็คือซักผ้านั่นแหละ ทุกคนดูนี่ นี่คืออาคาร A อาคาร B อาคาร C และอาคาร D และนี่คืออาคารที่ผมอยู่ และห้องที่ผมอยู่คือห้องเนี้ย คือนั่นแหละ คือไกลมาก ของอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ ผมต้องเดินไปตรงนี้ เฮ้อ ไป เหนื่อยโคตร ตอนแรกกะ จะ unbox ให้ดูว่า ได้อะไรมาบ้างแล้วก็ อะไรยังไง เอาเป็นว่า ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ววาย ซีรีส์การ move in หอ เวอร์ชันเรื่องนี้แหละ นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ เหนื่อยจริงไม่ไหวไม่ไหว ถ่ายต่อไม่ได้ เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวแต่งห้องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวมา room tour <laughs> bye เจอกันสวดมนต์เก้าเก้าให้กำลังใจเผื่อผมด้วย หนึ่งปีที่ต้องอยู่ที่นี่ ย้ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ายหอแน่นอน บาย.